สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับพบกันอีกแล้ววันนี้วันที่หนึ่งนะครับเดือนเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับธันวาวันนี้ใครโชคดีบ้างเอ่ยมีคนถูกหวยแน่นอนนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะใครที่ถูกหวยก็รายงานตัวหน่อยนะครับสำหรับใครไม่ถูกหวยไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวมีล้อยางให้ในราคาพิเศษนะสำหรับปลอบใจคนที่ผิดหวังแล้วกันเนาะ <laughs> ล้อที่เห็นอยู่ตอนนี้คือนี่เลยขอบสิบแปดครับล้อเดิมอีซุซุนะครับ บูปีสองพัน สิบหกครับขอบสิบแปด ล้อยางพร้อมใช้งานครับยางบิดโตนสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ปียางเป็นปีสิบหกนะครับสภาพดอกยางสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับเอาไปคือใช้งานได้เลยนะโอ้โหบอกเลยราคา ถูกมากเอาไปเลยราคาแบ่งปันใช้งานนะ เพียง แปดพัน บาทเท่านั้นครับพร้อมจัดส่งนะสี่ล้อสวยเดิมๆนะครับไม่ซ่อมไม่ดุ้งครับสภาพล้อยางเอาไปคือใช้งานได้เลยครับรับเทิร์นนะถ้ารับเทิร์นลูกค้าต้องมาที่ร้านนะครับตจวจัดส่งให้ฟรีครับเดี๋ยวมาตามต่อครับวันนี้มีห้าชุดด้วยกันทั้งหมดครับวันนี้น่านี่ง่ายมีขอบสิบแปดมี ในส่วนของลูกค้าสกิดเข้ามาเยอะ อาร์ อี สามสิบ อ่า สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ล้อขอบสิบแปดหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า คู่ยาง ฮีโร่ R หนึ่ง หนึ่ง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด ยางปีสิบเจ็ดนะลูกค้าเปลี่ยนในส่วนของล้อไปใช้งานไม่ถึงเดือนครับแล้วก็ในส่วนของยาง เอามาละให้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับชุดนี้ล้อพร้อมยางสวยๆไร้ตำหนิเลยครับบอกเลยล้อสภาพสวยกิ๊บกิ๊บไร้ตำหนิเลยอ่ะดูในส่วนของสวยขนาดไหนดูด้านหลังได้เลยครับลูกค้าดูนะครับในส่วนของล้อสวยล้อไม่สวยดูตรงนี้เลย สภาพเป็นไงเอ่ยสนงสนิมคราบเกลือไม่มีเลยนะโอเค ก็ชุดนี้ ขอเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะพร้อมจัดส่งพร้อมของแถมครบเลยครับครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปอกกันสั่นแถมครบ ประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลายบายก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมาที่ร้านใส่ถุงให้ฟรีต่อจวรอรับหน้าบ้านได้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รับเทิร์นรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร แล้วก็ตามต่อล้อถอดป้ายแดงเลยครับล้อถอดป้ายแดงเลยนะ ล้อถอดป้ายแดงเลยสภาพดีๆแจ่มๆเลยครับซื้อใหม่เฉพาะยางบิดโตนชุดนี้ต้องมี หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแน่นอนแต่วันนี้จัดให้ทั้งล้อและยางราคาต่ำกว่าราคายางแน่นอนครับตุ่มเส้นสีอยู่ครบแน่นอนครับนี่ดูเลยตุ่มเส้นสีแดง จี๊ดเลยครับแดงจี๊ดเลยนะครับขนาดยางบิดโตนสอง ห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับขอบสิบเจ็ดนะใส่ได้ในส่วนของรถ D-Max ทุกรุ่นนะครับใส่ได้เลยเดี๋ยวผมแปลงให้นะในส่วนของปีสิบเก้าลงนะครับต้องสวม spacer หกมิลนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนของ อ่าดุมดุมหน้าที่มันใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใส่ประมาณหกมิลนะ spacer ก็คือใส่ได้เลยอ่าก็เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองครับฝากไว้ด้วยครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ราคาแบ่งปันกันไปใช้งานเลยครับก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะแล้วก็ตามต่อล้อเดิมอีกสองชุด ล้อเดิมมิตซูบิชิไททันนะขอบสิบเจ็ดล้อสภาพสวยๆเลยบอกเลยนะครับยางโตโยสอง สี่ห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับปียางปีสิบเจ็ดนะสภาพดอกยางพร้อมใช้งานสวยๆเลยนะครับปีสิบเจ็ดอ่าล้อสี่ล้อสวยสภาพยางพร้อมใช้งานแน่นอนครับขอเปิดราคาเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นคู่ค้านะ ห้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากๆเลยราคานี้นะขอเปิดราคานี้พร้อมจัดส่งนะครับตจวรอรับที่บ้านได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าอีกหนึ่งชุดตัวนี้ล้อ Isuzu X ปี สองพันสิบหก นะครับล้อขอบสิบหกยางบิดโตนดูลวิดสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ยางปีสิบหกบิดโตนดูลวิด สภาพยางล้อพร้อมใช้งานสวยๆไม่ดุ้งไม่ซ่อมล้อเดิมแน่นอนครับราคาไม่แรงครับแบ่งปันกันไปใช้งานใช้ในเมืองใช้บ้านนอกใช้ได้แน่นอนครับอ่า ห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหราคาเนี่ยโคตรได้เลยบอกเลยครับล้อเดิมที่นี่โคตรถูกนะครับ ห้าพัน บาทจัดส่งให้ทุกจังหวัดทั่วไทยก็ฝากไว้ด้วยครับ ห้าพัน ห้าพัน หมื่นหก หมื่นสอง แปดพัน บาทครับราคาหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้มีมาห้าชุดก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจ YouTube อ่าแล้วก็ ในส่วนของอ่า Facebook ที่จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็ฝากชุดโปรโมชั่นนะครับสามารถ เลื่อนในส่วนของอ่ารับชมคลิปเพิ่มเติมได้ที่ใต้ช่องของก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ